ผมเป็นตำรวจของประเทศไทยเพราะนั้นผมจับก็คือหน้าที่ของผมที่ต้องเอาความดีความชอบให้แผ่นดินไม่ใช่ให้เรา
เล่าต๋านี่มีฤทธิ์ใช้ได้เลยเหรอพี่
ก็มันนักรบอ่ะมันกลัวเราที่ไหนล่ะ safe house ของเราเนี่ยคุณเข้าไปเขารู้แล้วนามสกุลแสนลี่เนี่ยแทบจะทั้งหมู่บ้านเพราะมันเอาเป็นเมียหมด
ที่เขารอดมาได้ตลอดเนี่ยเพราะเขาต้องดูแลเจ้าหน้าที่นะพี่นะ คน 2,000 คนเหรอพี่ชาวบ้าน
ใช่ติดอาวุธทั้งนั้นเลยเอาละถ้ามันจะยิงเราก็ยิงไปแต่เราต้องแสดงหนึ่งแสดงความห้าวหาญ
นั่นหมายความว่าถ้าพี่ช้านิดเดียวเรียบร้อย
เรียบร้อยคือเป็นตัวตลกเอางี้พี่หนุ่ม
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวผมจะเล่า story ที่ไม่เคยใครมีรู้มาก่อนเลย
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของดี ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญได้ที่นี่ พี่สมหมายครับหลังจากที่ขอกับเพื่อนรักนะว่าอยากมาดูแลยาเสพติดที่มันเกาะกินลูกหลานในเมืองไทยเราอยู่เนี่ย หลังจากที่ได้มาดูแลเรื่องยาเสพติดแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ทำหลังจากที่เข้ามารับหน้าที่นั่นก็คือ
ส่วนที่ผมเป็นรองผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็ปราบกันไป
ครับ
แถว ผาหมีผาขาว
ครับ
ผาตั้งอยู่แถวแถว
ครับ
เชียงรายเนี่ยมันก็มีแหล่งพักยาแข่งอะไรเราก็ตะกัดกั้นกันไป
ครับ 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 ครับ
แต่ที่ไอ้ตรงนั้นผมขอเพื่อนจริงๆเพราะว่าไม่อยากยุ่งเรื่องกิจกรรมอันอื่นเนี่ยขอเอาเรื่องยาเสพติดเรื่องเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็มัน หมั่นเคี่ยวมานานแล้วเพราะตอนเป็นผู้การเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
ผมไม่มีโอกาสได้ทำอะไรมากเพราะว่ามันเป็นสภาวะการเมือง
โอ้ตอนนั้นการเมืองก็โอ้วุ่นวายมากนะพี่
แรงมากแรงมากแรงมากม็อบเมิบอะไรเราไม่มีเวลาเลยที่จะดูแลเรื่องพวกนี้ได้เลย แรงมาก
ตอนนั้นพี่เป็นผู้การเชียงใหม่ตอนนั้น
ผู้การผม้ก็เนี่ยแหละทำยังไงไม่ให้บ้านจวนผู้ว่าถูกเผาศาลากลางถูกเผาตอนนั้นเองอ่ะ
โอ เฮ้ยแต่ตอนนั้นเห็นบอกว่าตอนที่มีการเรื่องการเผาอะไรกันนะศาลากลางหลายจังหวัดโดนเผาแต่ที่เชียงใหม่เนี่ยไม่โดนเพราะอะไรพี่
ไม่โดนเอ้าเผาผมก็ยิง
อ้าว
เพราะผมขอปืนผู้ว่ามา200กระบอกอ่ะลูกซองอ่ะ
เออ เออ
ผมพกระเบิด6ลูกระเบิดผมก็ตัดคลิปหมดอ่ะ ไม่ต้องถ่วงโยนแตกเลย
ไม่ต้อง1 2 3 4
ผมฝึกมาพี่หนุ่มผมฝึกมา
เออ
ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับมันหรอกว่ามันจะตายก็ให้มันตายไปเลย
เออนี่ไง
แต่ผมไม่ได้คิดร้ายกับเขา
เออเนาะมันก็จริงๆมันก็ปลุกระดม
เราไม่ได้หวังจะยิงเขา
อืม
เราต้องการทำให้เสียงดังๆเนี่ยมันไปกระตุกความรู้สึกว่าเฮ้ยพอได้แล้ว
อืม
เนี่ยมันก็ไม่ถูกเผาที่อื่นถูกเผาผมก็เตือนเขาเขาไม่ฟังก็ช่วยไม่ได้ไง แต่ตรงนี้ต้องไม่ถูกเผาไง
อืมเราดูแลอยู่
เกียรติภูมิหายหมดนะพี่หนุ่ม
อืมอืม
ศูนย์กลางของอำนาจมันอยู่ที่ศาลากลางนะ
อืม
แล้วปล่อยให้เขามาอย่างเงี้ยถ้ามันถูกทำลายไปเนี่ยมันคืออะไรป้องกันแค่นี้
อืม
สู้เขายังไม่ได้เลย
อืม
มันก็นี่คือวิธีการที่เขาผลิตออกมาเราก็ทำลายวิธีการเขาซะแต่เราไม่ได้ทำร้ายใคร
ครับ อืม
ผมบอกแล้วไง
ครับ
ถ้ากล้าผมก็หวดเท่านั้นเอง
ไม่หรอกตอนนั้นก็คือว่าจริงๆไอ้ความคิดทางการเมืองจะแตกแยกใครคิดอะไรเราไม่รู้หรอกแต่ว่าหน้าที่ของเราคือดูแลตรงนี้ถูกไหมพี่นะ
ใช่ ใช่ ผมห้ามเขาไม่ได้ที่ผมห้ามเขาไม่ได้ที่เขาจะรักใคร
ก็สงสารชาวบ้านเขานะ อืม อืม จริง
ผมห้ามเขาไม่ได้แต่ผมเนี่ยต้องอยู่ตรงกลาง
อืม อืม
ระหว่างความที่เขาคนความเกลียดกับความรัก
ครับ
ผมต้องอยู่ตรงกลางผมต้องคอยเป็นกำแพงไม่ให้มันมีความรุนแรงแค่นั้นนะให้มันลดโทนไปไม่ใช่ไปนั่นก็ไปถามดิพวกเสื้อแดงเกลียดผมที่ไหน
อืม อืมอืม ครับ อืม ก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของการเมืองอะไรตอนนั้น
ผมมีแต่บอกว่าอยากทำอะไรบอกผม
ครับ
ผมช่วยดูแลหมด
ครับ
แล้วก็ เสร็จเมื่อไหร่ เอาตังค์ไปกินข้าว
เลี้ยงด้วย
ก็
<laughs>
เขาบอกว่าเขาทำตามรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วถ้าเขาไม่ผิด การที่เขาเอามวลชนออกมาแล้วอะไรเงี้ยทำยังไงรถจะไม่ชนทำยังไงเข้าใจนั่นนะปลอดภัยมันเป็นหน้าที่ของผมอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ผมไม่ใช่รัฐบาล
เออพี่ทำตามหน้าที่พี่นะ
ผมทำตามหน้าที่
อืม
เขาหยุดผมก็ต้องดูแลเขาอยู่ดี
ครับนั่นก็เป็นที่มาที่บอกว่าตอนนั้นก็ยุ่งอยู่กับเรื่องม็อบเรื่องอะไรจนไม่ได้ดูแลเรื่องยาเสพติดตอนเป็นผู้การเชียงใหม่
ใช่
อัดอั้นนะพี่นะเรื่องยาเสพติดมันกัดกินลูกหลานเราใช่ไหม
คือมันไม่ตรงกับโทนของเราเลยไงพี่หนุ่ม
อืม อืมอืมอืม
เราไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ไม่อย่าเราไม่ใช่
<laughs> เออ
ผมไม่ใช่เลฟรี
เออ
<laughs> ที่มานักมวย
เออเออเออ
ผมไม่ใช่แต่ผมต้อง อึดที่สุดอึดที่สุด
อืมอืม ครับเอาละหลังจากนั้นจากความ อดทนอดกลั้นเรื่องนี้ แล้วก็มาปิดฉากราชายาเสพติดเล่าต๋าแสนลี่
นี่ไง
อันนี้ยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ยโทนดูนี่หน่อย เรื่องนี้
ครับ
กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเขาทำกันมา
ครับ ครับ
ก่อนผมจะมาแล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็ พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรเป็นผู้บัญชาการ
ครับ
ช่วงรอยต่อของผม
ครับ
การวางแผนเนี่ย คนที่กำกับดูแลเนี่ยคือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะ
ครับ
แล้วก็มีทีมงานสอบสวนส่วนใหญ่วางแผนกันมา
ครับ
รอว่าจะดีเดย์วันไหน
ครับ
ก็ช่วงที่7วันหลังจากที่ผมเข้าไปนะตอนแรกผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีภารกิจตรงนี้พอรู้ปุ๊บผมก็เอาแผนขึ้นมากลางหมดเลย
ครับ ครับ
เราก็มาดู ว่า วาง ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่า สายจะรอดไหมอะไรไหม
แผนนั่นน่ะถูกวางโดยใครก่อนฮะ
เพราะฉะนั้นก็ท่านไพบูลย์
อืม
นี่แหละปรมาจารย์ผมคนหนึ่งเลยล่ะเนี่ยแหละผมเคารพมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วตรงไปตรงมาเป๊ะเลย
ครับ
พูดกับผมว่า กูไม่ได้ให้มึงไปเอาตังค์มันนะ
พูดงี้เลยเหรอ
ไหนคำพูดคำนี้ผมจำได้ติดหู กูให้มึงไปจับมัน ตอนนั้นท่านกำลังจะไปเป็นองคมนตรีแล้วไงท่านก็ห่างละ เพราะผมรู้ว่า
แสดงว่าเล่าตานี่มีประวัติในการแบบว่าที่เขารอดมาได้ตลอดเนี่ยเพราะเขาต้องดูแลเจ้าหน้าที่นะพี่นะถูกไหมเออ
เอางี้ จับตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยผมอยู่โคราช
อ๋อตอนนั้นพี่อยู่โคราชเหรอเล่าตาโดน่จับแล้วเหรอ
โธ ตอนจับเรื่องเฮโรอีนอะไรมาเนี่ยแหละ
อืมอืม
โอเคแล้วมันยก
ครับ
เพราะว่ามันห่างการเข้าไปแตะยาอะไรมันไม่ได้นั่น
ไกลตัวเขา
ไปตัวมันพาดพิงไม่ถึง
ครับ
พอครั้งที่สองเขาก็จับมันอีกก็ยกอีกหลุดเด็กอุทธรณ์
เออ
เพราะนั้นมันจึงเชื่อว่ายังไงก็ทำอะไรมันไม่ได้
อืม ผมเป็นผู้ทรงอิทธิพลผมมีเงินน่ะกูรวย
มันไปคุณดูในคลิปที่มันให้สัมภาษณ์เด็ผม ไม่เคยฝากเงินกับธนาคารผมไม่ไว้ใจ
อืม
ให้ตายเด็กขุดยังไงก็ไม่เจอเงินอยากเจอใจจะขาดเอางี้พี่หนุ่ม
ใช้ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเล่าสตอรี่ที่ไม่เคยใครมีรู้มาก่อนเลย
เออ
นะรับรอง
11 ตุลาคม 2559 วันนั้นปฏิบัติการนี้เป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
รองผู้บัญชาการเขาคุมสอบสวน
ครับ
มารายงานผมว่าหมายเขาเป็นรุ่นพี่ผม
ครับ ครับ
หมายเรื่องเนี้ยหมายจะไปมาเอ้าไม่ไปได้ไงพี่ ผมเนี่ยเสียใจอยู่เรื่องหนึ่งพี่หนุ่ม
เรื่องอะไร
พี่สาวผมตายผมไม่ได้ไปเผาอ่ะผมต้องไปจับเล่าตา
โอ้พี่สาวแท้ๆ
พี่สาวผมเนี่ย
เหรอ
ตายแล้วผมเนี่ยไปงานศพแล้ววันรุ่งขึ้นก็ ญาติญาติก็บอกว่าพรุ่งนี้ มาไอ้นั่นได้ไหมผมก็บอกว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปจับเล่าตาผมก็เลยไม่รู้จะทำไงนะผมก็ถือว่าเอาละอย่างน้อยพี่เขาคงเป็นกำลังใจให้ผมทำงานนะคิดไอ้เนี่ย
พี่เขาไม่เสียใจกับพี่แน่นอนเพราะว่าพี่ไปทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติพี่
นั่นละ แล้ว ผมก็สั่งเลยนายพลทุกคนต้องไปฝ่ายปราบปรามเป็นใครฝ่ายนี้ นี่วาง แม้แต่ไม่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็ต้องไป
แล้วทำไมพี่อยากให้ไปเยอะๆเออ
นักรบต้องเลือกพื้นที่ด้วย ไหนว่า รักชาติบ้านเมืองแล้วปล่อยให้เขามาอย่างเงี้ยมาย่ำยีอย่างเงี้ย
อืมทุกคนต้องไป
ต้องไปแม้กระทั่งฝ่ายอำนวยการก็ต้องไป
เออ อืม
entertain ฝ่ายอำนวยการจะต้องมึงต้องค่าอาหารอะไรต่างอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
รถลามาใช้มันต้องแน่ๆฝ่ายอำนวยการ
ฮะ ฮะ
ผู้การอำนวยการต้องไปงานนี้เพื่อชาติ
ครับ
ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่ถ้าจับมันไม่ได้เมื่อไหร่อ่ะหมาทุกคน
อืม
หมาหางจุกตูดทุกคนเพราะมันมีฤทธิ์
เล่าตานี่มีฤทธิ์ใช้ได้เลยเหรอพี่
ก็มันนักรบอ่ะมันกลัวเราที่ไหนล่ะ
เออ อิทธิพลเยอะลูกน้องเยอะ
มันเป็นนักรบเป็นนายพลมันคุมการรบมันรู้ความเคลื่อนไหวมันใช้สตังค์มันอะไรมันมีนักการเมืองท้องถิ่นที่มันหว่านสั่งไว้ลูกหลานเนี่ยพวกนั้นจะไวมากคุณเข้าไปเขารู้แล้ว
อืม
เข้าทางเข้าหมู่บ้านห้วยซ่านมีทางเดียวจากเชียงใหม่กับเชียงรายเส้นทางนั้นมีแต่นักท่องเที่ยวปั๊มน้ำมันมันอยู่ที่นั้นเป็นอาณาจักรมัน
ครับ อืม
ใครเข้าออกรู้หมด
อืม
แล้วมันคือผู้นำจิตวิญญาณ นามสกุลแสนลี่เนี่ย แทบจะทั้งหมู่บ้านเพราะมันเอาเป็นเมียหมด
อืม
แน่ไหม
แน่สิพี่แน่สิ
นี่คือโจรตัวจริง
เออแน่สิขุนซาเลยอ่ะอันนั้นระดับโลก
ขุนจ่าใหญ่กว่า
อืม
ขุนจ่าใหญ่กว่าเพราะว่าขุนจ่านี่ไปถึงอเมริกาเลยนะขุนจ่าใหญ่กว่าอันนี้ยังลองเยอะแต่เราผมก็ต้องไปอยู่ในค่ายตชด.
อืม อืม ครับ ระดับประเทศ พี่ก็เข้าไปอยู่ค่ายตชด
ผมเข้าอยู่ในค่ายตชด.
อืม
อยู่ในพื้นที่นั่นแหละเพราะค่ายตชด.มันก็จะถูกปิด
เออเออ ครับ
ไม่มีแล้วมีฮอจอด
ครับ
ส่วน safe house ของเราเนี่ย safe house ที่เราอยู่กับพวก DEA ฝรั่งเราเข้าไม่ได้เพราะว่า
ครับ
มันรู้การเคลื่อนไหวเราก็ปล่อยให้ DEA อยู่เราไม่อยู่เรามาอยู่เนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องคุยกันเราก็ดูเวลาเราจะจับมันตั้งแต่ 10 โมงเช้า
ครับ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเที่ยงก็ยัง บ่ายโมงก็ยังพอบ่ายสามปุ๊บมันขอดูเงิน
อ๋อเราล่อซื้อเหรอ ล่อซื้อ
เราจ่ายไปแล้ว10 ล้าน
อ๋อ
เราซื้อไปแล้ว10 ล้าน
ฮะฮะ
พอเราจะซื้ออีกครั้งไง
เออ
เงินเนี่ยนั่นเลยมึงไม่ได้แดกเงินกูสักบาทนึง
พี่แล้วพี่เอาใครไปล่อซื้อระดับนี้มันต้อง เนียนมาก
อันนี้ผมพี่พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นความสามารถของ
<laughs> ผมดันรู้ ไม่พูดไม่พูดอันนี้เดี๋ยวไปดูดไม่แล้ว ไม่ได้ให้ไปซื้อธรรมดานะให้ไปเป็นเมียเขาด้วยหรือเปล่าทำนองนั้นใช่ไหมพี่ ก็ต้องวางแผนใกล้ชิดมาตั้งแต่แรกแล้วโดยท่านไพบูลย์ถูกไหม
ก็อยากได้อะไรก็จัดให้อะเพราะกูจะเอามึงอ่ะ
เออ เออ
<laughs> มึงอยากได้ก็เอาไปดิ ไม่ได้ว่าอะไรก็จัดไปเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาก็
อืม
ปุ๊บ
บ่ายสาม
สัญญาณมา
ครับ
สัญญาณปุ๊บนักท่องเที่ยวที่เป็นเราเอาฝรั่งมาด้วยนะ
ครับ
ขับฮาร์เลย์มาแก๊งฮาร์เลย์ไปจอดไปอะไรก็ไปถ่ายรูปกันนะ
เออ
พวกนี้ก็ส่งสัญญาณ
สายเราทั้งนั้น
ของเราเนี่ยปิดท้องมาแล้วก็ส่งสัญญาณปุ๊บเข้าพอดีพี่เข้าพอดี
ครับ
ระหว่างที่มันกำลัง ดึงไอออกมา
โอ้โห
นั่นนะมันดึงไอออกมาให้สายอ่ะ
ฮะ
เราเข้าพอดีเลย มันดึงไอออกมาให้สายอ่ะก็เลย DNA มันเกาะติดอยู่
อ๋อ
มันตายเพราะ DNA ไอ้เนี่ยมันไม่ได้ตายเพราะเราเก่งเลย
ไอจังหวะหยิบไอขึ้นมานั่นแหละโอ้
มึงเนี่ยแหละมันร้อนไงเหงื่อแม่งแตก
อืมอืมอืม
พวกไอ้โปรตีนของที่มันออกมาเนี่ยมันก็ไปเกาะใช่ไหม
เออเออเออ เออ
เราก็ดูหนัง CSI มาเยอะเราก็ดูว่า DNA เราก็ดูโอเค
อืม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 
อ้าวมีแล้ว เรียบร้อยโอเคเงินทองแม่งจับมี DNA หมดใส่รถปุ๊บเรียบร้อยลากตัวออกมา
จังหวะที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ยพี่ตอนนั้นที่เขากำลังเอาไอซ์ออกมาให้สายเราอะไรแต่อะไรนะเงินเขาเห็นเงินแล้วนะ10 ล้านหยิบไอซ์ขึ้นมาเฮ้ยนี่นะของนู่นนี่จะแลกกันพี่เข้าชาร์จเขาเนี่ยเขามีแบบต่อสู้ลูกน้องมีอะไรไหม
อ๋อไม่มีหรอกเพราะพี่ไวกว่า
ไม่มีนะ เออ
ล้ม
แกคนสูงวัยแล้วนะ
ไม่แข็งแรงเฮ้ยไม่มีทางเลยตัวโอ้โหบึก
แข็งแรงไหม เหรอ เหรอ
มีทาง
อย่างนั้นเลยเหรอพกปืนไหมพี่แล้วแต่
ไม่ทัน
ไม่ทันนะพกแต่ไม่ทัน
พี่เคลียร์หมดแล้ว ไม่ทันทางแล้วเราก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
จัดเรียงหมดเลย เอาคนมาทุกคนเลยใส่กุญแจมือไพล่หลังแล้วก็เอาของมาเรียงหมดเงินเป็นสิบสิบล้านมากองปืนเต็มไปหมดเลยเรียบร้อยคือเราซื้อ2 ครั้งไง
ครับ
เราซื้อทิ้งครั้งหนึ่งก็10 ล้านละ
ครับ
เรากำลังซื้ออีกเนี่ยมันก็ต้องเชื่อเพราะ
ครับ
ใครจะหน้าโง่เงิน10 ล้านมา
อืม
เราไม่ได้ใช้สักบาทหนึ่งเราเอาคืนหมด
ครับ พี่ไอซ์10 ล้านนี่มันกี่กิโลกี่เลย
ไม่มันไม่เท่าไรหรอก10ก็ประมาณสัก
มันแพงมากใช่ไหม
10 ล้าน
เอามากองเรียงกัน
เราก็เรียงเสร็จปุ๊บผมก็มันจะมีคลิป
ครับ
ที่พี่กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะ
เออ
นักข่าวตกใจหมดเพราะไม่มีใครรู้ว่าไอ้คนที่ขึ้นไปอ่ะคือสมหมาย มันก็จะใครวะใส่หมวกแก๊ป
เออ
ใส่หมวกไอ้แบบนี้แบบดอนฮวนนะฮะแล้วก็ขึ้นมาชี้อย่างเดียวเลยใส่หมวกใส่แว่นตาดำอ่ะ ภาพแบบเนี้ยพี่อยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำงานพวกนี้เห็นว่าการทำงานกับพวกผู้ค้าบุคคลสำคัญพวกนี้เราต้องทำงานเร็วและใช้สติปัญญาเพราะนั้นเราต้องยืนเป็น
ครับ
เอาละถ้ามันจะยิงเราก็ยิงไปแต่เราต้องแสดงหนึ่งแสดงความห้าวหาญสองแสดงสติปัญญาว่าเอาอะไรมากองเรียงบ้าง
อืม อืม
เราก็เรียงเสร็จเรียบร้อยถ่ายภาพเสร็จปุ๊บ ของพวกนี้ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้สื่อมวลชนไปกับเราจะเป็นพยานให้เราว่า ของพวกนี้เรายึดถูกต้อง
ครับ
เราไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วคนเราไม่ได้ไปซ้อมใครอะไรทั้งนั้นเลยถูกจับพี่จับหมดนะเมียเมอลูกเลิกแล้วก็ไอ้กำนันลูกชายที่เป็นมาเฟียที่มีมือปืนหลายคนในนั้นเรียบร้อยไอ้นี่ก็ประหารชีวิต
เฮ้ยประหารเลยเหรอพี่
ไอ้กำนันประหารหมด เล่าตารอดประหารชีวิตเพราะรับสารภาพ
อืม
เสร็จแล้วตอนนั้นก็ ทหารมีทหารพราน ทหารกองกำลัง
ครับ
กองกำลังผาเมือง
ครับ
ตำรวจตชด ตำรวจของเราบชปส
ครับ
ปปส
ครับ
ก็ พี่ก็ถามว่า เฮ้ย จับแล้วนี่จะทำไงต่อไป
อืม
จะทำไงต่อไป
ครับ
ตอบไม่ได้ก็จะถามว่าก็ถามกลับกับลูกน้องว่า เฮ้ยมึงเรียนจบชั้นไหนวะ
อืม
เป็นยาโทครับ เล่าตามันเรียนจบแล้ววะ อึกอักตอบนะเล่าตามันไม่ได้เรียนอะไรเลยนะแต่มึงแพ้มันตลอดเลย มึงไม่อายมันมั้งเหรอ นี่ไงที่คำพูดที่พี่เจาะใจลูกน้องอ่ะ ไอ้ผมเนี่ยเป็นคนดื้อพี่หนุ่ม
ครับ
ผมไม่เชื่อใครง่าย
ครับ
ผมก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมาอะไรมากผมก็คิดเป็นน่ะ
ครับ
วางแผน เอาเล่าตาเมียเล่าตาแยกคนละคันเลยรถตู้ ลูกแยกคนละคันเข้าตชดเดี๋ยวนี้ให้เวลา5 นาที หาย2 ชั่วโมงคนประมาณ 2,000 คนมาขอเล่าตาคืน
คน2,000คนเหรอพี่ใครนักหนา
หาย มันเอามาจากคำว่ามันอะไรกองกำลังมีนี่
ชาวบ้านน่ะ
ใช่ติดอาวุธทั้งนั้นเลย
เหรอโอ้โหมากองทัพใหญ่ขนาดนี้
เอ้าเขามีอยู่แล้วไงก็เขาเป็นผู้มีอิทธิพล
อืม อืม
คุมหมู่บ้านอะไรทั้งหมดเลยในแถวนั้น
นั่นหมายความว่าถ้าพี่ช้านิดเดียวเรียบร้อย
เรียบร้อยคือเป็นตัวตลกไม่ต้องมันไม่ต้องทำอะไรมันเอาเล่าตาไปเรามันปล่อยตัวเราไป เราก็จะไปแถลงข่าวยังไงอะ เราก็หมาเหมือนเดิม
อืมอืมอืม
นี่ไง ลูกน้องพี่บอกไปแล้วมันถามว่าไปไหนไปกรุงเทพ เดินทอตกกลับไปหมด พอมันเจอไม้นี้เข้าไปพี่บอกเลยพี่ให้ รายงานท่านเฉลิมเกียรติศรีวรขานแล้วก็รายงานผบ.จากทิพย์ให้ท่านจากทิพย์รายแถลงข่าวเลยว่าเราจับเล่าตาได้พี่ไม่ยุ่งเรื่องเลย
อืม
ก็เอาฟอกเกอร์มารับไปเลยพี่บอกไม่ใช่หน้าที่พี่หน้าที่พี่คือจับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ทำยังไง จะทำให้ศาลลง ไม่เรื่องอื่นไม่เกี่ยวใครอยากแถลงก็แถลงไปมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรานี่
สมมุตินะผมสมมุติถ้าไม่ใช่พี่ไปวันนั้นน่ะพี่ว่าเขาโดนจับไหม หรือว่าไอ้2,000คนนั้นมากองกำลังมันมาปืนมา
เอางี้เอาอย่างนี้พูดไปมันก็อวดตัวอวดตน ต้องถามลูกน้องพี่เอาเองก็แล้วกัน แต่ถ้าคนอื่นไปไม่ได้คิดเหมือนพี่ที่จะแยกเล่าตาออก
อืม
ก็จะเอาเล่าตาไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
อืม
แล้วถามว่าจะรอดไหมล่ะ
ก็มา2,000 คนน่ะ
อีกคนนี้เนี่ยพี่กลับมา standby อยู่ชัยปราการเนี่ย
ฮะ
พี่เอาฟังดูว่ามีอะไรเพราะว่าพี่ก็
อืม
มีพวกเยอะ
ครับ
พี่ก็สร้างเครือข่ายไว้ ลูกน้องใจว่า พี่หมาย โอ้โหเนี่ยพี่รู้ไหมเนี่ยมันเพราะว่า15 นาฬิกา
ครับ
ณที่แถวนั้นเนี่ย16 นาฬิกาแม่งจะมืดแล้ว
ใช่
17 นาฬิกามืดเลยเพราะมันเป็นภูเขาเป็นหุบ
ครับ ครับ
แล้วเราจะไปยังไงเส้นทางออกเข้าออกทางเดียว
อืมอืม
ตัวเป้าหมายคือตัวมันเราไม่เอาออกเราก็โง่
ก็จริงนะพี่เนอะวิ่งมาก็เส้นทางก็พวกเขาทั้งนั้น
มีแต่รถเรามีฮอสำหรับม็อบสำหรับไปกดดันอย่างเดียว
ครับ
แล้วไม่ใช่เกิดประโยชน์เหรอ
อืม
พี่ก็เอามันเนี่ยไปสนามบินเชียงใหม่ นั่งฮอไป
อืม
ฟอกเกอร์มาขึ้นฟอกเกอร์ไปเลยเอามึงก็ไปถล่มกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันแล้วกันไม่เกี่ยวกันจบ
อืม อืมอืม
ไม่ไง มึงยังรู้จักสมหมายน้อยไป
นี่ไงนี่ไง
สมหมายน้อยนี่ไม่ใช่นักร้องนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่สมหมายน้อยดวงเจริญนะ
พี่หมายพอหลังจากเรียบร้อยแล้วอะไรตรงนั้นนะพื้นที่ตรงนั้นก็พวกเขาทั้งนั้นนะพี่ก็ต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้นไหม
ที่สำคัญคือตอนไปตอนหลังเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนั้นมีงาน เป็นโครงการของ พระราชดำริร้อยใจรัก
ครับ
ก็มีการทำให้หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านที่เปลี่ยนไป
ครับ ครับ
พี่ก็ได้ร่วมกับท่านชายดิษ
อืม
ไปดู
ครับ
แม่งก็มันก็มาไหว้พี่เต็มเลย
อืมอืม
มาไหว้พี่บอกผมเลิกแล้วครับผมเลิกแล้วครับ
เครือข่ายเขาทั้งนั้นนะพี่นะตรงนั้น
เลิกแล้วครับผมบอกว่าขอบใจขอบใจ
อืมอืม
ถ้าไม่เลิกก็ถูกยิงนะผมก็พูดเบาๆเงี้ยกับไอ้ผู้ใหญ่ถ้าไม่เลิกก็ถูกยิงนะเพราะว่าทำให้ประเทศไทยเสียหายมานานแล้วพี่ก็พูดอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
มันก็ครับครับ
แล้วใครจะกล้ากับพี่เหรอ
อ๋อไม่แน่เนี่ยคนเราเนี่ยมันมีเวรกรรมมันมีอะไรมันมี มนุษย์เราใช่ไหม
อยากให้พี่พูดถึงความภาคภูมิใจ ในการปราบราชายาเสพติดเล่าต๋าแสนลี่หน่อยพี่
พี่เฉยๆนะ
อืม
พี่ถือว่าเป็นหน้าที่
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เอามาอวดตัวอวดตนกัน
ครับ
เพราะงานมันมีเยอะมาก
ครับ
แต่ที่งานมันทิ่มตำหัวใจเราก็คือมันอยู่ในประเทศไทย
อืม อืม
ฝรั่งเนี่ยมันเอาเราไปเงื่อนไขตลอดนะพี่หนุ่ม
ครับ ครับ
ว่าทำไมอยู่ไม่จับห้วยจ้านน่ะมันอยู่ที่ มันรอยต่อแม่ไอเนี่ยไออำเภอ
อืม
แม่อายมันติดกับเชียงราย
อืม
มันติดกันแล้วทีนี้ถ้ามันอยู่ฝั่งว้าเลยไม่เป็นไรนี่มันอยู่เงี้ยแล้วไม่ทำอะไรเลย
ครับ อืม
ลูกก็มาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอะไรเยอะแยะเขาก็นี่ถ้าไม่หยุดมันลูกเขาเป็นขอเลือกตั้งเป็นสส
ครับ
เขาเตรียมกันไปแล้ว
ครับ
นี่ไง เรานี่คือหน้าที่ต้องหยุดมัน
ครับ ครับ
ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อประเทศไทยไม่ใช่เพื่ออื่น
ครับ
ปล่อยให้เขามาว่าเราว่าทำไมไม่จับไม่จับ
อืม
เนี่ยเราต้องรีบทำเพราะนั้นเราทำทุกคนก็ได้ไม่ใช่เราได้ผมเป็นตำรวจของประเทศไทยผมไม่ใช่ตำรวจของบ้านผมเพราะนั้นผมจับก็คือหน้าที่ของผมที่ต้อง
ครับ ครับ
เอาความดีความชอบให้แผ่นดินไม่ใช่ให้เรา
ครับ พี่แล้วหลังจากเล่าต๋า แสนลี่เนี่ย คราวนี้เนี่ย ใหญ่ขึ้นไปอีก เรียกว่าเป็นราชายาเสพติดระดับอาเซียนที่มูลค่า ความเสียหายเนี่ยสูงกว่าเยอะเลย
เป็นแสนล้านอ่ะ
เฮ้ย
เป็นแสนล้านเป็นแสนล้าน
แสนเลยเหรอพี่ นั่นก็คือ
บักไซซะนะ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ